เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Barn Finders part ที่ 14 กันแล้ว รู้สึกว่า map นี้น่าจะเป็น map สุดท้ายของ DLC นี้นะ นี่ map นี้รู้สึกว่าจะใหญ่มากเดี๋ยวเนี่ยเรามาเริ่มหากันทีละส่วนเลยดีกว่า ตรงนี้มีบ้านด้วยนะ ตรงนี้มีบ้านขอรีไซเคิลของก่อน <laughs> เราจะหาแบบว่าไม่ใช้ไก่ด้วย นี่ค่อยๆเดินหาทีละชิ้น ตรงนี้ขุดได้หรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้ไม่มี ในที่แบบนี้มันจะมีของหรือเปล่า อันนี้อะไรเนี่ย เอ้ย เหมือนจะได้ของมานะ อาจจะเป็นของ puzzle นะอันนี้อะเอ้ย อันนี้เอาไปได้ปะเนี่ย เอ้าโอ้โหเดี๋ยวก็เอาไปได้ <laughs> เห็นมันอันใหญ่ไง บ้านนี้มันขึ้นไงเนี่ย อ๋อ นี่ตรงนี้มีทางขึ้นอยู่ ทางขึ้นตรงนี้มีของหรือเปล่า เอ้ย เจอ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นชิ้นส่วนที่ต้องเอาไปประกอบนะเนี่ย ไอ้ที่มันเป็นขาเนี่ย ตรงนี้มันจะขึ้นได้ ตกใจหมดเลย <laughs> ขึ้นไปตรงนั้นได้ยังไงนะเพื่อน ตกใจหมดเลยนะ อยู่ๆก็เจอคนยืนอยู่ เฮ้ย ตรงนี้มีของเก็บไปด้วยโอเค ขึ้นมาดูซิตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า เพื่อนซ่อนอะไรไว้ปะเนี่ย <laughs> ซ่อนอะไรไว้หรือเปล่า ลองใช้ไก่ดูแล้วกันนะ มีอะไรหรือเปล่า โอ้โห โล่งเลย <laughs> แปลว่าไม่มีตรงนี้ไม่มีแล้วแหละ โอเค ไม่น่ามีแล้วแหละ เสียงไม่มีแบบนี้แปลว่าไม่มีแล้ว เฮ้ย ตรงนี้เหมือนจะมีที่ขุดได้กระโดดเข้าไป รู้สึกว่าที่นี่มันจะเป็นคอกม้า เอ้ย เห็นใครหรือเปล่า <laughs> เห็นใครโบกมืออยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราขุดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เออ นี่ อ่ะ ขุดตรงนี้ก่อน ไม่มีอะไรเลย เอาไปแล้วเอเลี่ยน <laughs> เอเลี่ยนหนีเราไปแล้ว ก่อนที่จะไปเก็บขวดของขุดพวกนี้ก่อน ตรงนี้ไม่มี รู้สึกว่าแบบนี้ไม่แหลกนะ เฮ้ย อะไรอะม้ายูนิคอร์น ม้ายูนิคอร์นอยู่ไหน รู้สึกว่าตอนแรกเราเจอม้ายูนิคอร์นด้วยนะ ตอนเข้าแบบนี้มาเจอม้ายูนิคอร์นเรืองแสงอยู่อะแต่มันหายไปแล้ว <laughs> มันอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะ เฮ้ยนี่ตรงนี้มีที่ให้ขุดอีก ขุดก่อนขุดก่อน เฮ้ยนี่มีล้ออ่ะโอเคเก็บมา แล้วก็ตรงนี้มีขวด เก็บมาเลย <laughs> ดูหนังครับ ดูหนังครับ ฉายหนัง ฉายหนัง ฉายหนังเอเลี่ยนกัน นี่ไงยูนิคอร์นที่เราบอก <laughs> เนี่ยมันเป็นตัวเรืองแสงแบบนี้นะที่เราเจออะลุงบิลลี่ขี่อยู่ อ้าวจบแล้วเหรอ <laughs> จบเร็วจังอันนี้ ตรงนี้มีที่ให้ขุดอีกนะเนี่ย อ่ะขุดมา เออรู้สึกว่าแบบนี้มันไม่ lag นะ แต่แบบที่แล้วนี่คือแบบ lag มากเลยอะแบบที่แล้วคือแบบพอภาพมันสวยเกินเหรอ <laughs> เพราะแบบที่แล้วภาพมันสวยเกินหรือไงทำไมมันถึง lag ก็ไม่รู้นะ ตรงนี้เราลองสแกนหน่อยดีกว่านะเผื่อพลาดเผื่อพลาด สแกนดูก่อน มีไหม ดูท่าจะโล่ง โล่งเลย <laughs> โล่งเลยโอเค ถ้าโล่งก็ไปต่อดีกว่า เรามาทีละบ้านเลยเนี่ย บ้านนี้ บ้านนี้ต้องมีของอยู่แล้ว บ้านนี้มีของอะไรหรือเปล่า โอ้โห ผึ้ง ผึ้งอย่างเยอะ <laughs> ผึ้งเยอะจังเลยตรงนี้ อ๋อ เรารู้สึกว่าตรงไหนมีผึ้งเยอะมันจะแหลกนะ ตรงนี้คนดูน่าจะเห็นว่าเป็นภาพกระตุกกระตุกนะ น่าจะเป็นเพราะผึ้งเนี่ย เพราะว่าตรงนี้ผึ้งเยอะมากเลย เฮ้ย ผึ้งเยอะจังเลย แต่ว่าเราหาทีละช่องดีกว่านะ ผึ้งอย่าเพิ่งตื่นนะแป๊บนึงตรงนี้เราเจอของเก็บมาโอเค ผึ้งมันเยอะไปไหนเนี่ยอย่าตื่นนะผึ้งอย่าเพิ่งตื่น <laughs> ผึ้งอย่าเพิ่งตื่นไอ้ตรงนี้ทุบได้ทุบไปก่อนเลยโอเครังผึ้งมันจะหายไปนะถ้าทุบอะ ตรงนี้ไม่มีของเฮ้ยอันนี้เอาไปได้เหมือนกันโอเคเอาไปผึ้งมันจะตื่นแล้วเนี่ย <laughs> อย่าเพิ่งตื่นนะผึ้ง เดี๋ยวเราพ่นซ้ำก่อนมันตื่นแล้วอ่ะโอเคพ่นซ้ำไป ตรงนี้โคตรแหลกเลยอะ <laughs> ผึ้งเยอะแล้วมันแหลกอะเดี๋ยวเราหาข้างในนี้ก่อนแล้วกันนะพ่นสเปรย์ไปก่อนอย่าเพิ่งตื่น <laughs> ผึ้งอย่าเพิ่งตื่นครับตรงนี้ไม่มีหรอเฮ้ยนี่ไงตรงนี้มีอยู่โอเค ผึ้งอย่าเพิ่งตื่นนะอันนี้มีรังผึ้งทุบก่อน จะได้ลดประชากรผึ้งไปหน่อย <laughs> ผึ้งมันเยอะไปไหนเนี่ยฉีดสเปรย์ฉีดสเปรย์รู้สึก map นี้มันดูเป็น map ของผึ้งมากกว่าไอ้ map ที่แล้วอีกนะเนี่ย <laughs> map ที่แล้วผึ้งยังไม่เยอะขนาดนี้เลย ตรงนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะ ข้างนอกนี้เราหาข้างในให้หมดก่อนไอ้ตรงนี้เหมือนจะเข้าได้โอเคเราจะได้ไม่ต้องไปฝ่าฝูงผึ้งนะ <laughs> เข้าด้านนี้ได้ไอ้ตรงนี้รังผึ้งทุบเลยโอเคเรียบร้อยเอ้าผึ้งหายหมดแล้วมันน่าจะหายเพราะเราทุบนะเอ้ยอันนี้เจอชุดยูนิคอร์นอันนี้มีล้อด้วย ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วตรงนี้ขึ้นได้นะ ขึ้นไปเจออันนี้มันคืออะไรเนี่ยเจอเยอะจัง อ๋อมันน่าจะเป็นชิ้นส่วนเอาไว้ประกอบแน่เลยนะของแบบนี้อาจจะใช่นะเนี่ย แล้วก็อันนี้โอ้ย <laughs> เจอกล่องที่ต้องใช้ lockpick เฉยเลย เปิดขึ้นมาดูเลย มีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ อ๋อเป็น puzzle นะเป็นของ puzzle โอเคไปต่อไปต่อเดี๋ยวเราเอาไปดูตรงนี้ก่อนดีกว่านะข้างนอกตรงเนี้ยมันน่าจะมีของให้เราขุดอยู่ พอผึ้งหายก็หาย lag <laughs> รู้เลยว่าทำไม lag เมื่อ part ที่แล้วเราเจอผึ้งเยอะมากไงผึ้งมันทำเรา lag นะตรงนี้รู้สึกว่าของจะหมดแล้วนะลองสแกนก่อนเพื่อความชัวร์ครับ โอเคน่าจะหมดจริง น่าจะหมดจริงๆ <laughs> โล่งเลยตรงนี้โล่งเลย หมดยังขอลองมาเช็คตรงนี้หน่อย เห็นน่าจะหมดแล้วแหละตรงนี้น่าจะหมดนะมาดูฝั่งนี้ด้วยรู้สึกว่าแบบนี้น่าจะของเยอะมากนะของน่าจะมีแบบ 30-40 ชิ้นเลยอะ อันนี้รีไซเคิลได้ก็รีไซเคิลมาเลยก็ตรงนี้คอลเลกชันเก็บมาคอลเลกชันม้า อันนี้เปิดได้โอ้ใช้ lockpick โอ้โห lockpick โอ้ lockpick โคตรเยอะเลยยากนิดหน่อยแต่ก็พอได้อ่ะอันนี้เฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นมา มัน bug ปะเนี่ย <laughs> เอ้าอ๋อโอเคเราได้แล้วอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้ก็ตรงนี้แล้วก็ย้อนกลับโอ้โหโคตรยากอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อันสุดท้ายโอเคได้แล้วได้แล้วโคตรยากเลยโอเคเรียบร้อย เปิดประตูมาอุ้ยนี่ไงม้ายูนิคอร์นที่เราบอก ทำไมรอบนี้มันไม่เรืองแสงแล้ววะ <laughs> ทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้แทนอะ เมื่อกี้ยังเรืองแสงอยู่เลยนะ ทำไมรอบนี้เป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราขุดตรงนี้ก่อน มีของอะไรหรือเปล่าไม่มีตรงนี้รีไซเคิลได้อันนี้อ่ะอันนี้รีไซเคิลมา <laughs> ขอหน่อยนะครับขอหน่อยอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อขี้ม้าโอ้โห <laughs> มีขี้ม้าตรงนี้ด้วยเนี่ย ตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ เฮ้ยอันนี้เอาไปได้ด้วยเหรอเอายูนิคอร์นไปได้ด้วยอย่าบอกว่ายูนิคอร์นคือรถอะ เฮ้ย <laughs> ยูนิคอร์นมันคือรถนะเนี่ยมันแบบมันคือรถเอาไปแบบขายได้อะขายยูนิคอร์นกันเลยทีเดียวเนี่ยโอเคเอาไป <laughs> เอาไปขายเอายูนิคอร์นไปขายครับ ไปดูต่อเดี๋ยวเราเช็คข้างหลังตรงนี้ก่อนมีของไหม ข้างหลังตรงนี้ ตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่มีของนะ บ้านเยอะมากเลยนะเนี่ย ที่นี่นี่บ้านโคตรเยอะเลยนะเยอะมากๆกับบ้านอะตรงนี้ลงได้ไหมเนี่ย <laughs> ลงไปน่าจะจมลองโยนของลงไปดิ โยนลงไปเลยโอ้โหลึก <laughs> รู้เลยว่าลึกครับเมื่อกี้โยนลงไปแล้วหายไปเลย ตรงนี้เหมือนจะมีบ้านยูนิคอร์นตรงนี้ต้องใช้ lockpick ปะเนี่ยนี่ไงจริงด้วยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ด้านขวา นี่โอเคด้านนี้ lockpick เยอะมาก <laughs> ด้านนี้ lockpick โคตรเยอะเลย เฮ้ยนี่ไงยูนิคอร์นยูนิคอร์นตัวเรืองแสงที่เราบอกนี่เราเจอแล้วเราเจอแล้ว <laughs> มันอยู่นี่นี่เองนะ กดคุยด้วยได้ไหม มีอะไรไหมสงสัยให้คุยเฉยๆนะน่าจะไม่มีอะไรตรงนี้เป็นโต๊ะสนุกเอาไปได้ไหม มันจะเอาไปไม่ได้นะโต๊ะสนุกอันนี้เอาไปได้ เฮ้ยนี่เข้าได้นะเนี่ยนี่เจอคอลเลกชันเพิ่มแล้วเป็นคอลเลกชันมานะ มีของแอบซ่อนไหมเนี่ยตรงนี้โอเคไม่น่ามีนะตรงนี้เอาไปได้อะไรก็ไม่รู้เอ้าหายไปแล้ว <laughs> ยูนิคอร์นตัวเล็กๆหายไปแล้วนะเฮ้ยนี่ไงมาแล้ว สวัสดี มันน่าจะต้องมี puzzle ให้เราแก้แน่นอนบอกเลยตรงนี้มีของอยู่ อะไรเนี่ยมันคือโคมไฟมั้งน่าจะเป็นโคมไฟนะ แล้วก็ตัวนี้อาจจะมีของแอบอยู่ <laughs> ทุบดูก่อนทุบดูก่อนประตูนี้เปิดได้อ๋อนี่มันซ่อนประตูไว้นี่เองนะเอ้ยอันนี้เอาไปได้เครื่องซักผ้า เตารีดก็เอาไปได้มีคอลเลกชันม้า ตัวนี้มีรถเข็นอันนี้เอาไปได้ไหมเอาไปได้ด้วย <laughs> แล้วก็ตัวนี้มียูนิคอร์นโอ้ทุกที่เลยเนี่ยยูนิคอร์นตัวนี้อันนี้ตุ๊กตาเอาไปได้อันนี้เก้าอี้ก็เอาไปได้เหมือนกันทีวีเอาไปได้เหมือนกันตรงนี้ทำไมของเอาไปได้เยอะจังเลยเนี่ยเป็น10เลยครับเนี่ยเอาไป <laughs> โคตรเยอะเลยนะเนี่ยตรงนี้มีนี่เนี่ย มีข้างในมันเป็นแบบยูนิคอร์นให้เราเก็บอะเป็นของ quest หน้านี้แล้วก็มียูนิคอร์นอยู่ตรงนี้มันน่าจะต้องเป็น puzzle นะ ประตูมันล็อกอยู่นะมันบอกเปิดไม่ได้อะเราน่าจะต้องไปหาของ puzzle มาแก้ก่อนอันนี้เอาไปได้อะเอาไปให้หมดเลยตรงนี้เอาไปได้เหมือนกันทำไมของมันเยอะจังเลยเนี่ย หมู่บ้านนี้ของโคตรเยอะเลยนะอันนี้ก็เอาไปได้เนี่ยโอ้โหของเยอะมาก <laughs> ของเยอะมากจริงๆแต่ของ quest เรานี้มันเปิดไม่ได้อะเนี่ย มันต้องแก้ puzzle ก่อน เฮ้ยนี่เราเจอกุญแจด้วยเดี๋ยวต้องแก้ puzzle แก้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ยอันนี้ต้องใช้ lockpick ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นี่โอ้โห lockpick โคตรเยอะเลยด้านนี้ <laughs> ด้านนี้ lockpick เยอะจริงด้านแห่ง lockpick เลยเนี่ย อุ้ย ยูนิคอร์นตัวโคตรใหญ่เนี่ยตัวนี้แหละที่เราเจอตอนแรกเลยนะเนี่ยมันนอนอยู่บนเตียงแล้วคุยได้ด้วยสวัสดี <laughs> รื้อของก่อนรื้อของก่อน ขอรื้อของหน่อยนะเฮ้ยเนี่ยเราเจอไอ้ของที่มันเป็นแบบนี้เยอะจังมันน่าจะเป็นของที่เอามาประกอบกันนะคิดว่าน่าจะใช่โปสเตอร์ก็เยอะแน่ๆด้านนี้ของเยอะมากแล้วก็โปสเตอร์ก็เยอะมากเหมือนกัน อันนี้รีไซเคิลได้ อันนี้เอาไปได้นี่รูปภาพเป็นฉากนี้ไม่มีอะไรโอเค หมดอย่างน่าจะหมดแล้วนะ เฮ้ย มีอยู่หลังบ้าน <laughs> หน้าบ้านไม่มีแล้วใช่ไหม เฮ้ยเหมือนมีแถวๆนี้อ่ะอ๋อนี่อ๋อโต๊ะอันนี้เอาไปได้โอ้โห <laughs> ไม่ได้สังเกตนี่ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าโต๊ะนี้เอาไปได้เนี่ยลองสแกนดูดิ อะไรมันอ๋อนี่โอ้โห <laughs> ไม่สังเกตนี่ไม่เห็นจริงๆนะเนี่ยตรงนี้ของที่เอาไปได้ก็คืออันนี้แล้วนะแต่มันเปิดไม่ได้เนี่ยลองสแกนดูก่อน สแกนทีละห้องดูก่อน เราต้องเช็คเราต้องเช็ค โอเคไม่น่ามีแล้ว ห้องนี้มีไหม เฮ้ยโปสเตอร์ปะเนี่ย นี่โอ้โหเกือบพลาดเกือบพลาด <laughs> มีโปสเตอร์อยู่แล้วห้องนี้อะ โอเคไม่มีแล้วนะ มันเหลือของแค่เป็นของ puzzle แล้วก็ข้างนอกนี้มีของอยู่ ข้างนอกตรงนี้ บนหลังคามาเนี่ย อ๋อนี่ไงเจอแล้วเป็นปืนนะโอ้โหแอบเสนียน <laughs> แอบเสนียนเลยนะเนี่ยเฮ้ยนี่ล้อไปได้โอเคเก็บไก่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยใช้เราใช้ยามจำเป็นเท่านั้นสวัสดีลุงมิลลี่ลุงมิลลี่นี่อยู่ทุก map เลยนะเนี่ย เราเข้าไปในนี้ดีกว่า อุ้ยในนี้มีฟันเฟืองเอ้ยอันนี้อะไรอะ ไม่มีพลังงาน ต้องใช้ปืนเหรอมันบอกว่าต้องใช้ปืนหรือเปล่าเนี่ยมันมีลูกปืน ต้องขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าลองขึ้นไปดูก่อน มันทำไงเนี่ยเอ้ยอันนี้มีคอลเลกชันไม่ใช่คอลเลกชันดีมันเป็นแบบเหมือน puzzle นะ ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วมันทำไงเนี่ยอันนี้มันต้องทำไงเนี่ยหรือมันต้องใช้ปืนอะไร มันเหมือนมันบอกใบ้แต่ไม่เห็นใช้ได้เลยอันนี้โปสเตอร์ปะเนี่ยอันนี้มันมี puzzle บอกอยู่นะ มันบอกว่าต้องใช้เกียร์หนึ่งตัวกับ ใช้กับไอ้กระดาษที่เราเก็บมาหรือเปล่าเพื่อจะได้เกือกม้าหนึ่งอันอ่ะน่าจะใช่นะ แต่มันก็ไม่มีพลังงานเนี่ยไม่รู้ครับว่า puzzle นี้แก้ไงแต่รู้สึกว่ามันต้องใช้ปืนอันนี้ด้วยนะเพราะว่าตอนที่เราเข้า map มามันบอกว่าต้องใช้ปืนอันเนี้ย บอกใบ้หน่อยอ๋อนี่ไงบอกใบ้แล้วใช่ไหมโอเคนี่บอกใบ้อยู่เขาบอกให้เราสร้างใช้อัปเกรดกันในการสร้างเหรอแล้วว่ามันต้องใช้สร้างตรงนี้แน่เลยนะเนี่ยแต่มันไม่เห็นกดได้เลยอ๋อนี่ไง โอเคนี่เจอแล้วเจอแล้ว อันนี้เหรอ อันนี้เราต้องเลือกเฟืองให้มันตรงขนาดใช่ไหมก็เป็นอันนี้แล้วก็อันนี้นี่โอเคได้แล้ว <laughs> มันหันดูข้างหน้าได้ไหมเนี่ยเอ้ยนี่ไงได้แล้ว ต้องใช้อันใหญ่ใช่ไหมโอเคอันนี้โอเคเรียบร้อยมีพลังงานแล้วนะตอนนี้ แล้วก็อ้าว ไม่มี <laughs> ยังไม่มีอยู่ดีแล้วมันต้องทำไงต่อเนี่ยอ๋อนี่ตรงนี้ยังขาดอยู่อันนี้ต้องใช้ตัวไหนเนี่ย ต้องใช้อันนี้หรือเปล่าอ๋อโอเคได้แล้วได้แล้วตอนนี้มีพลังงานแล้วนะ อ่ะใส่รูปเข้าไปใส่การ์ดเข้าไป นี่โอเคได้มาแล้ว เก็บมาแล้วก็เอาเกือกม้านี้เอาไปไว้ในบ้านอันนั้นหรือเปล่าบ้านที่มี puzzle นะต้องเอามาใส่หรือเปล่าอ๋อนี่ไงมันมีให้ใส่อยู่นะ ใส่เข้าไปปุ๊บอ่ะแล้วก็อันนี้ ปุ๊บโอเคเรียบร้อย เอ้ามีบางอย่างล็อกอยู่มันจะล็อกอยู่ได้ไงในเมื่อใส่ไปแล้วอะใส่ไปครบแล้วอ๋อมันต้องหมุนด้วยเหรอ มันมีบอกใบอะไรไหมเนี่ยตรงนี้อะเราคิดว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็นบอกใบนะว่าแบบบอกใบว่ามันต้องหมุนยังไงนะเนี่ยตรงเนี้ยมันต้องมีอีกดิ เอ้ยนี่ไงมีอันนี้ ต้องหมุนแบบเฉียงๆมันก็คืออันนี้ป่ะหมุนเฉียงๆแบบนี้เอ้าเนี่ยได้แล้ว <laughs> อันนี้ไม่ต้องไปหาเลยอันนี้หมุนหมุนมั่วเราได้เลยโอเคเรียบร้อยได้ของแล้วอันนี้เป็นของ quest นะอันนี้เป็นของ quest เรา puzzle รอบนี้ไม่ค่อยยากนะเนี่ย โอเคได้ของ quest แล้วแต่ของเรายังไม่ครบนะของที่หาได้ในนี้ยังไม่ครบเลย เฮ้ยเนี่ยได้ยินเสียงอยู่ เฮ้ย แถวๆนี้ มันอยู่ชั้นล่างหรือเปล่าอยู่ชั้นล่างตรงนี้เหรอ อ๋อนี่โอ้โหแอบเนียน <laughs> หาไม่เจอเลยเนี่ยเฮ้ยตรงนี้โอ้โหโต๊ะเอาไปได้อันนี้โอ้โหเยอะ <laughs> ตรงนี้นี่เพียบเลยเดี๋ยวมันมีอีกมันต้องมีอีกมันไม่ได้มีแค่นี้หรอก ยังขาดอยู่หลายชิ้นอยู่นะน่าจะอีกประมาณ 2-3 ชิ้นอะอันนู้นหรือเปล่าตรงริมน้ำอะเราเห็นอยู่2ชิ้นนะ คิดว่าน่าจะใช่เนี่ย2ชิ้นนี้ปะเนี่ย นี่ไงจริงด้วย <laughs> 2ชิ้นสุดท้ายแล้วหรือเปล่าน่าจะ2ชิ้นสุดท้ายนะ หมดยัง ยังไม่หมดอีก อยู่ไหนอีกเนี่ย วิ่งหาก่อนน่าจะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วอันต่อไปอะรู้สึกว่าจะอยู่ตรงนี้นะของชิ้นสุดท้ายอะ เนี่ยเห็นไหมอยู่ตรงนี้แหละในถังอ๋อเอ้ยนี่ไง เราเจอแล้วโอเคน่าจะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วอันนี้ หมดแล้วใช่ไหมแมปนี้น่าจะหมดแล้วนะ นี่โอเคหมดเรียบร้อย เราได้คอลเลกชันมาครบด้วยหรือเปล่าเนี่ยลองดูก่อนมันดูได้นะว่าได้มาครบหรือเปล่า ดูก่อนนะครับเอ้า จะดู <laughs> นี่ยูนิคอร์นบินขึ้นมาบนรถด้วยเนี่ย อ๋อนี่ไงดูได้ดูได้เรายังขาดไอ้นี่อยู่อ่ะยังขาด golden pepper นะเดี๋ยวก่อนนะครับแต่เมื่อกี้เห็นยูนิคอร์นไหม <laughs> เห็นยูนิคอร์นบินขึ้นหลังรถมานะแต่ตอนนี้เรายังขาดทิชชู่ทองอ่ะทิชชู่ทองมันจะแอบอยู่ไหนได้เนี่ยเฮ้ยรู้สึกว่าตรงนั้นเรายังไม่เคยเข้านะ <laughs> ตรงนั้นเรายังไม่เคยเข้านะเนี่ยมันแอบอยู่แอบเสนียอะไรตรงนี้แต่มีผึ้งด้วยเนี่ยผึ้งมันจะทำเราแหลกไหมเนี่ย ผึ้งจะทำเราแหลกนะฉีดสเปรย์ก่อน ในนี้คิดว่าน่าจะมีทิชชู่ทองนะเนี่ย มันมีแน่ๆแหละเพราะมันเป็นที่สุดท้ายที่เรายังไม่เคยเข้ามานะนี่ไงได้ยินเสียงแล้ว อันนี้ไงเจอแล้ว โอเคได้ของครบแล้วไอ้ตรงนี้ปีนออกได้โอ้โหทำที่ไว้ให้ออกดีมาก <laughs> ดีมากๆเลยนะครับตรงนี้เนี่ยออกได้ไหมเนี่ยโอเคออกได้ไปไปดีกว่าเราได้ของครบแล้วนะวันนี้ได้ของครบเร็วมากเลยนะเนี่ยได้ครบไวกว่าเมื่อ part ที่แล้วเยอะเลย มันรู้ไงว่าเราต้องไปอีกที่หนึ่ง <laughs> มันรู้ว่าเราต้องไปที่ประมูลเนี่ยมันก็เลยให้เรามาหาเร็วๆใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราเข้านอนก่อนละกันนะเดี๋ยวเราจะไปที่ประมูลต่อเลยแล้วกันนะนอนก่อนเลยอะนอนไปก่อน โอเคตื่นเช้ามาแล้วเราไปส่ง quest แล้วก็เดี๋ยวจะไปที่ประมูลต่อเลยแล้วกันนะส่ง quest quest อันไหนเนี่ยอันนี้ป่ะอ๋อนี่ไงอันนี้400 บาทอ่ะส่งไป แล้วก็ยังเหลืออีกอันหนึ่งก็คืออันนี้เป็นที่ประมูลนะที่ประมูลนี่คือที่ประมูลอันนี้เราไปกันเลยครับเราไปแบบรวดเดียวเลยครับวันนี้ เมื่อกี้เราได้ยูนิคอร์นมาด้วยนะไอ้ที่มันเป็นรถอะรถยูนิคอร์น <laughs> เดี๋ยวต้องลองเอาไปขายดูนะรถยูนิคอร์นที่เราได้มาน่าจะแพงอยู่นะโอเคตอนนี้เรามาถึงที่ประมูลแล้วอุ้ยวันนี้ของรางวัลใหญ่ของดีอะเนี่ย เป็นรถอันนี้นะของรางวัลใหญ่อะ ราคาน่าจะสูงน่าดูเลยครับ <laughs> รอบนี้เราก็ต้องชนะการประมูลเหมือนเดิมเราน่าจะต้องมากดเปิดตรงนี้ก่อนใช่ไหมเนี่ย อ๋อนี่ไงโอเคกด start bid war start มาเลย นี่แนะนำตัวละครกันก่อน <laughs> ดุกทักเกอร์ คนที่คนรวยแล้วเนี่ย ก็นี่เลดี้ดากอน แต่ละคนดูยิ่งใหญ่มากแต่เป็นลูกค้าร้านเราทั้งนั้นเลยดาร์คสเมนท่า แล้วนี่เซบาสเตียน ลูกค้าร้านเราหมดเลยนะทุกคนเลยขนาดเจ้าของไอ้เจ้าของงานประมูลยังเป็นลูกค้าเราเลยนะเนี่ยคนเนี้ย <laughs> ยังไปซื้อของในร้านเราเลยนะ โอเคเรียบร้อย ทีนี้เราก็ต้องไปดูเนี่ยตรงเนี้ยพวกนี้มันจะประมูลได้นะมีตรงนี้เป็น1ที่ตรงนี้2ที่น่าจะมีเยอะอยู่นะนี่3 4 5มี5เลยเหรอเนี่ยเราไล่จากตรงนี้ไปก่อนเลยก็ได้นะไหนๆก็วิ่งมาแล้ว นี่ประมูลก่อนเลยครับไม่มีใครสู้เราได้บอกเลยเรารวย <laughs> เรามีเงินอยู่ 2-3 หมื่นเลยนะหวังว่ามันจะไม่แพงใช่ไหมเริ่มต้นที่400เองนะอันนี้ เราให้เขาสู้กันไปก่อนเดี๋ยวเรากดทีเดียว <laughs> สู้กันไปเลยครับเดี๋ยวผมรอแบบทิ้งท้าย เฮ้ยเหมือนจะไม่มีอ่ะกดสู้เลยครับ200มา200 200มีใครจะยอมแพ้ไหมอุ้ยมีคนสู้ อุ้ยสู้ 1,200 สู้ดิครับสู้ดิครับ 1,600 ยอมกันเถอะยอมกันเถอะยอมให้ผมเถอะครับแล้วค่อยไปซื้อที่ร้านผมทีเดียว <laughs> เฮ้ยโอ้โหไม่ยอม อ่ะต่อ200 200ยอมเถอะ <laughs> ยอมให้ผมเถอะนะครับโอเคเรียบร้อยเมื่อกี้ยังมีคนแบบมาสู้ตอนสุดท้ายอีกนะเนี่ยโอเคนี่เดี๋ยวเราประมูลให้เสร็จก่อนนะแล้วก็ค่อยมาดูทีละอย่างอ่ะประมูลต่อประมูลต่อ อันนี้เริ่มที่เท่าไหร่ครับอันนี้เริ่มที่200นะราคาถูกราคานิ่งอย่างเนี้ย มีใครสู้อีกไหม ไม่น่ามีแล้วอ่ะสู้ไปเลย200ยอมแพ้กันเถอะครับ <laughs> ยอมแพ้แล้วค่อยไปซื้อที่ร้านผมทีเดียวโอเคนี่ยอมไป1คนแล้วโอเคน่าจะได้ราคา700นะตรงนี้ถูกกว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะเนี่ยอันเมื่อกี้ตั้ง 2,000 เนี่ย นี่โอเคเรียบร้อย อันนี้โอ้โหแต่ตรงนี้ดูของน้อยมากเลยนะอันนี้ยังดูของเยอะกว่าอีกนะเนี่ยโอเคเราไปต่อ อ่ะประมูลต่อประมูลต่อ ทำไมอันนี้มันดูนิ่งจังเอ้ยนี่ไงมาแล้วคนแรกประมูลมา25 บาท250แล้วตอนนี้ ดูท่าทางจะไม่มีใครสู้แล้ว เฮ้ยยังมีอีกโอ้โห ยังมีก็กดต่อเลย <laughs> มันยังมีแบบนิดหนึ่งนิดหนึ่งก็ยังโผล่มาเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมโอ้โหยังไม่ยอมอีกแล้วเนี่ยขึ้นมา700แล้วนะอ่ะสู้ต่อ900ขอ900เถอะอย่าแพงกว่านี้เลยเดี๋ยวขาดทุนเดี๋ยวขาดทุนโอเคมีคนยอมแพ้ไปแล้ว1คนนะ ยอมแพ้กันให้หมดเร็วนี่คนนี้ยอมแพ้แล้ว ยอมแพ้ไหมดูทักเกอร์กับเลดี้ดากอนยอมแพ้ไหม เออโอเคเรียบร้อย900 บาท ตรงนี้ก็ดูไม่ค่อยแพงเลยนะเนี่ยแต่ถ้าเราชนะประมูลเยอะๆมันจะได้ลดอันนี้ไปนะเออเราลืมไปเลยว่าถ้าเราไม่เก็บของก่อนนะเวลาประมูลเสร็จเราจะไม่ได้ลดอันนี้นะเนี่ยเราต้องเก็บของไปก่อนนะลืมต้องเก็บของก่อน <laughs> ต้องเก็บของก่อนบ้างนะอันนี้ขุดได้อะเดี๋ยวเราเก็บของตรงนี้ก่อนก็ได้นะเฮ้ยอันนี้เอาไปได้นะเนี่ยซ่อม เอออันนี้ก็เอาไปได้เนี่ยอ่ะเอาไปอันนี้รู้สึกว่าเอาไปได้เยอะเลยนะเนี่ยแต่ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่าเพราะเราประมูลมาตั้ง 2,000 เนี่ย เออตรงนี้ไม่มีอะไรอันนี้ เออตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ล่ะ ทำไมมันไม่มีอะไรเลยเนี่ยอันนี้เอาไปได้อันนี้เอาไปได้เอ้ยตรงนี้มีผึ้งอยู่ พ่นสเปรย์อะเอาไปเอาไปเอาของไปรู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยคุ้มเลยนะเนี่ย คุ้มไหมเนี่ยรู้สึกว่าจะขาดทุนนะเนี่ยมันเพิ่งจะได้ 1,447 เองอะเห็นป่ะด้านขวาล่างมันมีบอกอยู่นะ ขาดทุนนะเนี่ย <laughs> ตรงนี้ประมูลมาตั้ง 2,000 แต่ขาดทุนโอ้จบเลย <laughs> แล้วตรงนี้อะตรงนี้เราประมูลมาเท่าไหร่นะ อันนี้รู้สึกว่าประมูลมา900ป่ะน่าจะ900นะจะคุ้มไหมเนี่ย <laughs> จะคุ้มหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้มีล้ออันเดียวเลยป่ะเนี่ยเอ้ยมันจะขาดทุนไม่ได้นะ จะมีแค่ล้อหรือเปล่าอ่ะ ก็อย่าบอกว่าจะขาดทุนอีกอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกว่ามีแค่นี้อ่ะ โอ้โหประมูลโคตร <laughs> โคตรขาดทุนเลยนะเนี่ยมันขาดทุนมากเลยนะอันนี้มันมีของแค่100 กว่าบาทเองอ่ะ โอ้โหอันนี้โคตรแย่ <laughs> อันนี้คือแบบโคตรกากเลยนะเนี่ยตรงนี้ประมูลมา700ใช่ไหม ถ้าเงินรวมมันไม่ถึง 2,200 แปลว่าเราขาดทุนนะเนี่ยหวังว่าจะไม่ขาดทุนนะครับเอ้ยแต่มีตู้น้ำอยู่อันนี้มีตู้น้ำอยู่ตู้น้ำมันค่อนข้างจะแพงอยู่นะ เอ้ยรู้สึกว่าตู้นี้จะคุ้มโอเคตู้นี้คุ้มแล้วตู้นี้มันได้เงินมาเยอะแล้วเนี่ยได้เงินมาเป็นพันแล้วนะแปลว่าตู้นี้คุ้มแล้วอันนี้ก็พอมาชดเชยกำไรที่หายไปหน่อยโอเคหมดเรียบร้อยตู้นี้ได้กำไรเป็นพันเลยนะตู้นี้คุ้มมากแต่เราจะประมูลทุกตู้ครับถึงขาดทุนเราก็เอาครับ ตู้นี้เท่าไหร่เนี่ยหวังว่าจะกำไรนะตู้นี้400นะ รอดูรอคนสู้ไปก่อนแล้วกันนะจะได้ราคาไม่แพงเกินไป โอเคยอมแพ้นะเหลือคนเดียวเหลือดักสเมนท่าคนเดียวจะยอมแพ้หรือเปล่า ยอมแพ้เถอะ เดี๋ยวน่าจะยอมแพ้โอเคเรียบร้อย 1,000 บาทตู้นี้ดูถ้าจะคุ้มอยู่นะมันมีตู้น้ำนะข้างในอ่ะเหลือตู้สุดท้ายแล้วอันนี้จะคุ้มหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันดูของกากมากแต่ก็ประมูลไปแล้วกันนะ ซื้อประมูลไป อย่าแพงก็พอ <laughs> ขาดทุนไม่เท่าไหร่ครับแต่อย่าแบบขาดทุนเยอะก็พออันนี้100 เดียวเองนะเนี่ยเริ่มที่101นะอันนี้น่าจะถูกตู้นี้น่าจะถูกมาก อย่านะอย่านะ600พอนะอย่าราคาแพงกว่านี้นะ <laughs> 600ก็จะเข้าเนื้อแล้วเนี่ยโอเค600นี่ชนะเรียบร้อยเราได้รถเป็นของเรานะ แต่รวมๆมันก็น่าจะกำไรนะเพราะว่ามันได้รถคันนี้คันนี้น่าจะแพงมาก โอเคเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะมารื้อของกันเลยเฮ้ยอันนี้มีอันนี้อยู่อันนี้มันแพงไหมเนี่ยอ๋อนี่150 บาทเหรออ๋อนี่259เลยนะเนี่ยราคาดีอยู่แล้วอันนี้105 บาทเอาไป แล้วนี้อ่ะอันนี้68อุ้ยโอ้โหเจอกันอีกแล้วไอ้ตัวนี้ <laughs> มันคือขี้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหทุบเลยได้ไม้ด้วยไม้ออกมาเป็น10เลย <laughs> ทุบเลยได้ไม้เยอะมากอันนี้เอาไปด้วยอันนี้สายยางเอาไปด้วยโอเคหมดแล้วเหลือตรงนี้ตรงนี้เราต้องมาเอาตู้ด้วยเนี่ยตรงนี้น่าจะคุ้มนะเนี่ยมันมีอันเนี้ยมันมีอันนี้259แล้วก็มีตู้300อันนี้40อันนี้นึกว่าจะแพงนะเนี่ยแล้วก็มีอันนี้55โอ้ของมันถูกจังอุ้ยอันนี้480คุ้มแน่นอน <laughs> อันนี้คุ้มแน่นอนครับแล้วก็นี่105 บาท ดูรวมๆแล้วน่าจะคุ้มนะเนี่ย อันนี้60เอาไปคุ้มแล้วอันนี้คุ้มแล้วเพราะว่าเราประมูลมาไม่ถึงพันนี่ใช่ไหมหรือ1,100ก็จำไม่ได้นะแต่รวมๆแล้วคุ้มแล้วอันนี้เอาไปได้โอเคหมดเรียบร้อยของหมดแล้วนะตอนนี้ต้องมาเอารถตรงนี้รถนี้น่าจะแพงนะเนี่ย ราคาเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านนะ กลับบ้านกันเถอะลุงบิลลี่ไปเรากลับบ้านกันเลยแล้วกัน กลับบ้านของเราครับนี่เราได้รถไปด้วยโอ้โห มันเบรกไปได้จริงเหรอเนี่ย <laughs> รถมันใหญ่กว่ามากเลยนะเนี่ย วันนี้เราได้รถมา2คันเลยนะได้รถยูนิคอร์นแล้วก็ได้เอ้ยทำไมของมันไม่ครบอะมันขาดอยู่6ชิ้นเลยเหรอ เอ้ยมันขาดของอยู่6ชิ้นเลยอะแป๊บนึง <laughs> มันขาดของเยอะขนาดนี้ได้ไงเนี่ยลองเช็คใหม่ลองเช็คใหม่ อ๋อนี่ตรงนี้มีของอยู่ อ๋อเราพลาดของไปนะตรงนี้มันมีของอยู่อะ อยู่ไหนอะ อ๋อนี่ไงเจอสร้อยโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> ดีนะที่เราเช็คก่อนเนี่ยตรงนี้มีสร้อยอยู่แล้วตรงนี้อะมีของอีกไหม เอ้ยตรงนี้ก็มี ไหนอะ มันแอบอยู่ไหนอะของอะ มันมีเสียงนะแต่มันหาไม่เจออะ มันเหมือนมันอยู่แถวเนี้ย มันบั๊กอยู่ข้างในนี้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ของมันแอบอยู่ไหนเนี่ย มันมีของนะเนี่ย เนี่ยหรือว่ามันอยู่อีกห้องหนึ่งมันอยู่ห้องนี้ปะเนี่ย เฮ้ยห้องนี้อ๋อนี่เปิดได้ โอ้โหมันแอบอยู่ ตอนแรกก็นึกว่าที่นี่จะไม่คุ้ม <laughs> มันมีของซ่อนอยู่ในนี้นี่เองนะ นี่มีตุ๊กตาอยู่มีอันนี้นี่อะไรเนี่ย มันคืออะไรอะเอาไปได้ไหมอะเหมือนจะเอาไปไม่ได้เลยอะ ตรงนี้มันคือ puzzle หรือเปล่าเนี่ยใช่ puzzle ไม่ได้ลองสแกนก่อน เฮ้ยมีของอีก อ๋อนี่ตรงนี้มันเหมือนเป็น puzzle เลยมันเอาไปไม่ได้หรอ มันมีเสียงนะ แป๊บนึงลองสแกนก่อนว่ามันใช้ของหรือเปล่า เอ้ยเนี่ยมันมีของอยู่นะเนี่ย แล้วว่ามัน bug แน่เลย <laughs> มันน่าจะ bug แล้วแบบของมันหายไปหรือเปล่าหรือมันขุดได้ ขุดก็ไม่ได้เนี่ย โอเคช่างมันแล้วกันนะมันน่าจะเป็น bug อะอันนี้กลับบ้านดีกว่า <laughs> ยกรถรอบสองครับ ไปกลับบ้านเนี่ยมันค่าชิ้นเดียวจริงด้วยนะมันก็คืออันนั้นแหละอ่ะกลับบ้านแล้ว <laughs> เอาไม่ได้มันน่าจะเป็นบั๊กโอเคเรากลับมาบ้านเรียบร้อยเดี๋ยวเราจัดของก่อนละกันนะเดี๋ยวเราเอาของเข้าร้านก่อนละกันนะตอนนี้บอกเลยว่ารอบนี้มาตีมมาครับ <laughs> มาตีมมาแน่นอนเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเราไปวางก่อน อันนี้เป็นชิ้นใหญ่แป๊บนึงอันนี้เอาวางไว้หน้าร้านก่อนรอบนี้เรามาแบบตีมม้าเลยนี่ <laughs> อันนี้ได้มาเยอะมากเลยนะเนี่ยไออันเนี้ยเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนที่เอาไว้ขี่ม้านะได้มาโคตรเยอะเลยแล้วอันละ259เนี่ย นี่วางไว้ <laughs> วันนี้ร้านเราจะเป็นธีมม้าครับขนาดกรอบรูปยังเป็นม้าบอกเลยเดี๋ยวเราเอาชุดม้าไปประกอบดูด้วย อันนี้ ของเราครบแม่น่าจะเมื่อกี้เห็นหรือเปล่านี่ยูนิคอร์น เท่าไหร่อ่ะ ดูราคาได้หรือเปล่าอ่ะ ยูนิคอร์นตัวนี้ราคา 2,000 เลยนะแล้วก็รถคันนี้เอ้ยคันนี้ก็ 2,000 เหมือนกัน <laughs> แต่ยูนิคอร์นนี่คือแบบดูตัวเล็กไปหน่อยนะคิดว่ามันจะใหญ่กว่านี้เนี่ยตอนแรกโอเคเดี๋ยวเราเอาชุดคนมาประกอบก่อนนี่ชุดคนอันนี้ เอา <laughs> มือไม้อ่อนแรงอีกอ่ะใส่เข้าไปโอเคเรียบร้อยตัวนี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วเนี่ย อุ้ย700เนี่ยราคาเท่าลูกเสือเลยนะเนี่ยวันนี้ของเราแพงมากเลยนะเนี่ย <laughs> มันมีรถไงมันก็เลยแพงนะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกก่อนไหมเอาอันนี้ออกก่อนละกันแล้วก็เอาอันนี้มาวางแทน นี่โอเคเรียบร้อยครับแล้วก็เปลี่ยนร้านด้วยเปลี่ยนธีมร้านเราเปลี่ยนโปสเตอร์ก่อนไหมเดี๋ยวเราเปลี่ยนโปสเตอร์ก่อนเลยโปสเตอร์จำได้ว่าเราได้โปสเตอร์เกี่ยวกับหมามาเยอะนะโปสเตอร์หมาโปสเตอร์หมาเอ้ยนี่ไง <laughs> นี่โปสเตอร์หมาเหมือนกันนะเนี่ยแต่ มันเป็นม้าอีกแบบอะเอาที่มันเป็นม้าแบบนี้ดีกว่านี่ <laughs> อันนี้ดูดีกว่านะไม่เป็นแบบรูปวาดเด็กนะ อันนี้เปลี่ยนด้วยชุดม้าเอามาไว้ตรงนี้ดีกว่านี่มันจะได้แบบนี้เข้าธีมพอดีไงมันมีชุดขาพอดีนะตรงนี้เปลี่ยนตรงนี้เปลี่ยน อันนี้แหละอ่ะโอเคแล้วก็ตอนนี้ก็ต้องมาเปลี่ยนพื้นร้านนี่เป็นพื้นม้านี้ โอ้โหวันนี้มาตีม้าครับ <laughs> โอ้ตีม้าทั้งร้านบอกเลยว่าตีม้าทั้งร้านครับ เปิดร้านกันเลยรอลูกค้ามาวันนี้ผมมาขายเซ็ตม้าครับใครจะมาซื้อไหมเซ็ตม้ารอลูกค้ารายแรกของร้านเรา มายัง อ๋อมีคนซื้อรถด้วยนะก็ว่าหายไปไหนคนหนึ่งตรงนี้ซื้อรูปอ่ะเราขายรูปให้ก่อนเลยแล้วกันต่อราคาก่อน <laughs> เฮ้ยโอ้โหไม่ยอมอีกนี่ขนาดเต็มหลอดนะเนี่ยอ่ะขายไปแล้วก็มีคนมาซื้อรถนะ โอ้โหสนใจยูนิคอร์นเหรอครับเนี่ยมันจะกดตรงไหนนะมันกดตรงนี้ป่ะอ๋อนี่โอเค 2,200เราต่ออีกเราต่อเพิ่ม กดเต็มรอดกดเต็มรอดโอ้โหบวก500รวย <laughs> ขายรวยเลยเนี่ยขายยูนิคอร์น เฮ้ยเอากดพลาดโอ้โหจบเลย กดพลาดไม่ขายแล้วกัน <laughs> ไว้เจอกันนะครับไม่ขายให้หรอก <laughs> เรากดพลาดไงรอคนอื่นมาซื้อดีกว่า <laughs> เมื่อกี้กดพลาดนิดหน่อยนะรอลูกค้าคนใหม่ครับ อันนี้ขายไปโอเคแต่รถนี่บอกเลยว่าห้ามต่อราคาพลาดครับอุ้ยมีแต่คนสนใจม้านะเนี่ย สนใจม้าเดี๋ยวผมขายให้ครับขายม้า ขายม้าเราต้องต่อแบบแม่นๆโอเครอดเขียวอยู่อุ้ยบวก500โอเค โอเคเต็มรอดโอเคได้200 2,900ขายให้ครับขี่ม้ากลับบ้านไปเลยนะ <laughs> ขี่ยูนิคอร์นกลับบ้านไปได้เลยนะครับมาขายของข้างในกันต่อยังเหลือรถอีกคันหนึ่งนะเป็นรถแบบปิกนิกนะเอ้ยมีโจรเหรอแทงเลยขายไปเลย เอ้าต่อราคาพลาดอีกอ่ะขายให้ครับขายให้นี่คนนี้ต้องการซื้อชุดเราต้องต่อราคาก่อนนะครับ <laughs> ต่อราคาก่อนต่อเต็มรอดครับต่อเต็มรอด70 บาทโอเคต้องต่ออีกรอบหนึ่งรอบนี้มันน่าจะได้เยอะนะ ปึ๊บ175ป่ะโอเค175เท่าไหร่อ่ะ945ขายให้ คนนี้มาขายของให้เราผมไม่ซื้อครับของถูกผมไม่ซื้อแล้วครับ <laughs> โอเคเราไม่ซื้อแล้วกันนะนี่เรารอลูกค้าต่อรอลูกค้ามาซื้อรถเรานะคนนี้ต้องการซื้อรถ 2,000 นี่ขายให้ครับผมขายให้ แต่ต่อราคาก่อนนะ <laughs> บวก500รู้สึกมันจะบวกเหมือนกันหมดเลยนะเนี่ยบวก500แล้วก็บวก200อ่ะ นี่200ใช่ไหมนี่ไงจริงด้วยบวกเท่ากันเลยอ่ะขายให้ครับ2,900โอ้โหรวย <laughs> รวยเลยครับตอนนี้ก็เหลือของแค่2ชิ้นแล้วนะเหลือแค่2ชิ้นในร้านใช่ไหม2ชิ้นป่ะอ๋อเหลือชิ้นเดียวแล้วเหลือแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวแล้ว นี่มาแล้ว อ่ะขายให้ขายให้นี่ต่อราคาเรียบร้อยอ่ะขายให้350ขอบคุณมากครับโอเคเรียบร้อยหมดร้านแล้วได้กำไรมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยมันได้นี่ไงมันมีรถไงแล้วก็ตรงนี้หมดแล้วใช่ไหมอันนี้ก็หมดแล้วนะตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วเวก็ไม่มีแล้วนะรู้สึกว่าจะมีแค่3แบบนั้นใน DLC อ่ะไม่ได้มีมากกว่านี้แล้ว แล้วตรงนี้มีอะไรเพิ่มมาไหมก็ไม่มีโอเคคิดว่าเกมนี้น่าจะหมดแค่นี้แล้วนะ DLC ก็น่าจะหมดแค่นี้แล้ว ถ้างั้นเกมนี้ก็คงต้องจบกันแล้ว <laughs> เราต้องลากันแล้วนะเกมนี้เล่นมา3 part จบเรียบร้อยแล้วมัน DLC มันสั้นมากเลยนะเกมนี้เนี่ยโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่เกมหน้าอีกแล้ว <laughs> ช่วงนี้นี่คือแบบเล่นแป๊บเดียวนี่เปลี่ยนเกมอีกแล้วเนี่ยโอเคก็ไว้เจอกันเกมหน้าไปนะครับบ๊ายบาย